มายืนกันตรงนี้นะครับมายืนกันตรงนี้นะครับมายืนตรงนี้นะครับ
ฮัลโหลพี่ชาย อันนี้มันคือเรื่องอะไรอะผมตามข่าวไม่ทัน
ผมไม่รู้ครับเดี๋ยวรอฟังก็ได้
อ๋อได้ครับ
ครับลุง
เดี๋ยวทุกคนมาเลย
ประกาศเรียกเรื่อยๆอยู่ครับน่าจะทยอยมาไปแต่ละคนตามเพิ่มอยู่
He had the voice of an angel and sang to his parents for fun. He didn't want toys, he wanted a piano so he could learn how to play in the clubs. His daddy was slaving away, but he didn't get paid quite enough to escape from the slums. So the boy went for a walk and he had a long talk with a man who wore black and he coughed. He said, "You sign this
ครับ
มีเรื่องอะไร
เอ๊ะโชคชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง
เดี๋ยวคุยกันครับเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวรอลุงนะครับ
ลุงยังไม่ขึ้นรถดีกว่าลุง ลุงคนไหนวะเนี่ย
กูลืมว่ะกูเรียกมันมาทำไมวะ แค่ว่างเฉยๆแล้วนึงกูจะหาเรื่องอะไรมาพูดดีวะ
ไปไม่ลุงมาเนี่ย
คิดก่อน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอ้ what's up bro?
Yeah. มีมีกาแฟ
กำลังคิดแป๊บ
ตอนแรกตอนแรกกระเป๋าหนึ่งสี่หกเลยเดี๋ยวกูไปอาบน้ำ
มาโชว์ตัวหาคู่กันก่อน
พี่หมดเลยพี่โนพี่ไม่ได้
แต่งตลอดเลย
ตอนแรกตอนแรก
มึงดูมึงดูมึงดูพวกมันดิเนอะแต่งตัวเป็นงานงานเฟสงานอะไรวะวะ
คอนเสิร์ตอะ
เฮ้ยมันมีคนไม่ได้ใส่ชุดกูด้วยคนหนึ่งอ่ะฮัลโหลมึงเห็นปะ
ครับ
เสื้อมันหมดพี่ชายผม pre-order ไม่ทัน
ได้ไอ้เหี้ยนี่กวนส้นตีน pre-order ไม่ทัน
อุ้ยตำรวจยิงกูไม่ลง
ครับ
ทีในฝันนะ
มึงมึงเห็นเอ้ยมึงมึงพอใจกับตำรวจที่ยิงเราปะทุกคนหยิบอาวุธขึ้นมาดิ
มีแต่ค้อน
หยิบมือได้ไหมครับหยิบมือได้ไหมครับ
มึงจะเอาไงสัตว์ ฮะ
มือเปล่าครับ
พื้นที่ประชาชนครับพื้นที่สาธารณะครับ
มันไม่ได้พื้นที่ของประชาชนแล้วมันลัทธิของลัทธิแม็กไอสัตว์
มันมีกฎหมายเนาะ
เฮ้ยมึงมึงพอใจกับกฎหมายป่ะไอสัตว์กูถามพวกมึง ไอ้เหี้ย
หมายต้องแพ้ก้นหมูนะครับ
จำมึงไม่ได้แน่นอนอ่ะถ้ากระทืบตอนนี้
มึงจะเอายังไงสัตว์
เอาเลยมาเดี๋ยวมา
ฮะ
มา
ถ้ากูสั่งอ่ะ กูว่าคนเหล่านี้พร้อมลุยอยู่แล้วมึงจะเอาไง
อ่ะก็อยากรู้อยู่เหมือนกัน
เฮ้ย
รู้อะไรอ่ะเอาแม่งเด็ดสัตว์
เอาเอา
ทีซีทีซี
ก่อนเลยก่อนเลยมาดิมาดิ
เอามันเอามันมึงเอามันดิเฮียรอยเฮียอะไรล่ะไอ้สัตว์ ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนเราด้วยชุบเพื่อนเราชุบเพื่อนเราชุบเพื่อนเรา แตกไอ้สัตว์ ชุบเพื่อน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 กูมียาชุบกูมียาชุบใครเอายาชุบมาเอามาเอามากูมีกูมีกูมี
เอาหนึ่งสี่หกครับ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน อย่าห้าวไอ้สัตว์กูบอกมึงแล้วไงเฮีย ทุกคนมายืนต่อเลยทุกคน
โอ้ตีตอรอเมื่อกี้โคตรเหนื่อยเลย
คืออย่างนี้นะครับผมจะสร้างลัทธิใหม่ เราจะมีแต่พวกเรานะตรงนี้
อ่า
ใครปล้นพวกผมจะช่วยพวกคุณเต็มที่ในเมื่อคุณใส่ชุดผมอยู่ นี่แหละคือสิทธิพิเศษ มีอะไรอยากเสนอไหมฮะ ที่มันมากกว่านี้
ขอสักเจ็ดร้อยค่า ค่าเสื้อได้ไหมฮะตังค์มีอยู่หกพัน
เราไม่เห็นคนหน้าเงินนะ เราจะไม่พูดถึงเรื่องเงินกันเราคบกันด้วยใจ
มีอาหารแจกไหมครับพี่
อ่ะมีคนเสนออยากทำอะไรบ้างไหมครับ
อันนี้อันนี้พักอะไรครับเนี่ย
พรรคแม็กครับ
อ๋อพรรคเพื่อแม็คเหรอครับ
ใช่พรรคเพื่อแม็คครับเราจะสร้างพรรคนี้ขึ้นมาพรรคเพื่อแม็คอันเนี้ยเห็นด้วย เราอยากได้อะไรกับนโยบายพวกเราไหม
เนื้อครับอยากงัดบ้านฟรีครับ
โอเคใครที่ใส่เสื้อลุงแม็คอนุญาตให้งัดบ้านฟรีได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งัดได้ทุกจุดเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยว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 
ไหมครับคุณลุง
ได้ใหญ่เดี๋ยว
เขาเขาชูป่ะ
สามคนสามคนในแก๊งก่อน
เออไม่ตอนนี้ใครใครคลองอ่ะใครคลองอ่ะ
ลุงครับลุงครับ
เราเราไม่ได้ครองอะไรเลยครับตอนนี้เราไม่ได้ครอง
ไม่เราเราลูปเราอ่ะแล้วลูปไอ้แจ็คอ่ะ
เราเราปล่อยหมดครับเซิร์ฟตอนนี้ตั้งแต่ที่แพ้ทีซีเราปล่อยทุกอย่าง
อ่ะโอเค เราอนุญาตให้เหล่าเนี้ยงัดบ้านได้ทุกคนเลยที่ใส่เสื้อลุงแม็ก
เฉยมึงไปถามลุงนี่ว่าจะไปสอนอกันดีๆ
ถ้าใครมีเรื่องแก๊งมึงแก๊งอื่นมากระทืบมึงกูจะช่วยเต็มที่เลยแค่นั้นถ้ามึงโดนแทงปุ๊บมึงจ้องหน้าไว้มึงถ่ายรูปไว้
ผมรวบเลยเหรอ
อุ้ยอย่างนี้ผมแค่ใส่เสื้อก็โอเคได้ใช่ไหมครับ
ถ้าโดนแทงมานี่บอกได้เลย
ใช่บอกได้เลย
ขอบคุณครับสสแม็ก
ไอ้เหี้ยเฉยสัตว์มึงเงียบๆหน่อยดิเหี้ย
ขออนุญาตครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจับกูเรื่องอะไรอ่ะเฮ้ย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 ตายห่าหมดเลยเหี้ยมึงรดน้ำมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่รู้มันสลายม็อบอ่ะเขามาบอกว่าสลายม็อบอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงทำอะไรเนี่ยกูยังคุยไม่จบเลยกูคุยก่อนสิสัตว์เฉย
ลุงลุงคุยพี่แล้วนี่เขา
ไอ้ไอ้เชอไอ้แล้วเดี๋ยวคุยก่อนกูยังคุยไม่จบเลยโอ้ยเฮ้ยพักเพื่อแม็กไอ้สัตว์เหี้ย
พักเลยเนี่ยยกพักเลย
โอ้ยมึงปล่อยกูก่อนไอ้สัตว์มึงว่างกันหรือไงเนี่ยไอ้เหี้ย
งี้งี้งี้ปล่อยลุงแต่ลุงต้องโดนล็อกแขนอย่างนี้นะ
ไม่มึงปล่อยกูก่อนกูจะคุยก่อนถ้ากูจะหนีกูหนีมึงไปนานแล้วไอ้เหี้ย
ลุงเอาตะเกียบมามอบไหมล่ะลุงลุงจ่ายจบเลยไหมล่ะตรงนี้จ่ายไปแล้ว
เออไปเถอะไอ้สัตว์ไป
ใช่จบ
เหี้ยปวดแขนก่อนไอ้เหี้ยมึงชุบโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยมึงชุบเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ลุงมีตาไหม
อะไรวะ
ผมเรียกหมอมาให้
เรียกหมอเดี๋ยวรอหมอเดี๋ยวรอหมอ
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
เป็นไงล่ะไอคนที่อยู่บนเสื้อมึงอะช่วยมึงได้ไหม
อย่าปากดีสัตว์เดี๋ยวมึงก็รู้ถ้ากูเอาจริงกูยังไม่ได้อยากทำมึงเฉยๆไอ้เหี้ยนี่
จะครับผมได้ว่าลุงครับก็มันฟ้องไงเมื่อกี้ลุงครับก็ก็ชุบแล้วครับลุงครับ
ไม่เห็นสุกอ่ะ
เฮ้ยไอไอพวกตำรวจมันห้าวไอเหี้ยเข้ามาในทีซีป่ะกดในทีช่วยได้เข้ามาทีซีถอยถอยหน่อยครับเปิดเปิดประตูให้หน่อยนะมะเปิดประตูให้หน่อยนะเปิดประตูให้หน่อยครับเปิดประตูให้หน่อยครับ
เอาไปอย่างนี้ด้วยครับ
เฮ้ยมึงว่าไงกับทีซีวะมันยังห้าวเป้งอยู่เลยว่ะมึงว่าไงพักเราเนี่ยขอแค่ยืมใช้พื้นที่ไม่ได้เหรอวะยังไงครับทีซีแค่ยืมพื้นที่เนี่ย
แกงครับให้บริการแกง
ก็ขอเข้าเดี๋ยวผมเหมาก็ได้อะขอเข้าประชุมในพื้นที่หน่อยมันมีโต๊ะมีอะไรด้วยไงประเด็นอะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เอาดีๆจะทำอย่างนี้จริงเหรอหักหน้ากันเลยนะ อันนี้ไม่ให้เกียรติกันเลยนะ อันนี้เพื่อประชาชนนะครับทีซีผมทำเพื่อปกป้องประชาชนนะ
เพื่อประชาชน
อันนี้คุณบอกปกป้องประชาชนด้วยไม่ใช่หรอ
ใช่
ดูตำรวจเดี๋ยวมันไล่ยิงผมเหมือนหมูเหมือนหมาเลยเห็นปะเพื่อนยังนอนตายกันเป็นสิบเลยอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
ทีซีกลัวตำรวจหรือเปล่าวันนี้
แล้วพรรคเพื่อแม็ก
งั้นผมให้เข้าได้แต่ห้ามเข้าวาร์ปนะครับ
ครับผม เชิญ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 
เย้ขอบคุณนะ
เฮ้ยตรงนี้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 เชิญนั่งเต็มที่เชิญนั่งเต็มที่เชิญนั่ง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 ได้เลยนั่งได้เลยนั่งได้เลย อยากนั่งไหนนั่งได้เลย
เป็นเจ้าของที่นี่
นั่งได้นั่งได้เหมือนเหมือนบ้านเหมือนบ้านกูอ่ะเหมือนบ้านกูอ่ะเหมือนบ้านพวกมึงอ่ะบ้านกูก็เหมือนบ้านมึงอ่ะนั่งได้นั่งได้
ผมขออย่างหนึ่งแล้วกันครับ ถ้าเกิดมีการวิวาทกันผมขอใช้มาตรการ
ไม่มีครับพรรคพรรคเพื่อแม็กไม่มีครับพรรคเพื่อแม็ก
โอเคครับ
พี่เซิร์ฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โคตรดีอ่ะลุงโคตรดีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเพื่อนเราเพื่อนเราตายเยอะตรงนู้นเดี๋ยวรอเพื่อนเรามา
พักผ่อนสบายพักผ่อนสบายพักผ่อนสบาย
เอาเต็มที่เอาเต็มที่นั่งโต๊ะกันนั่งโต๊ะกันนั่งโต๊ะกัน โต๊ะเล็กไรโต๊ะเล็กไรโต๊ะเล็กไร
ยี่สิบสามลุงยี่สิบสาม
ยี่สิบสามครับ
เชิญนั่งเชิญนั่ง อ่ะนโยบายแรกเราจะให้ทุกคนได้งัดร้านในเมื่อใส่เสื้อลุงแม็ก เพื่อแม็กอยู่แล้ว แม็กก็เพื่อทุกคนอยู่แล้ว ผลประโยชน์ร่วมกัน
จริง
ต่อไปเนี่ยถ้าเราเจอโจรอ่ะเราสู้ไปเลยนะ มึงไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกูตามหาด้วย มีใครอยากได้อะไรอีกไหม
ได้เนื้อครับ
เนื้อ มึงเอาเนื้อให้มันแดกดิใครมีเนื้อให้มันแดกดิเอามาดิ
เลขเลยครับ
พี่
คนไหนพี่คนไหน
ช่วยช่วยกันหน่อยคนในเออเพื่อนกัน
คนไหนเอาเนี่ยพี่
ถ้าเรามีเรื่องกับแก๊งอ่ะเราก็รวมตัวประชาชนมากระทืบแก๊งก็ได้นี่ใช่ไหมอ่ะ เนี่ยเนี่ยเพื่อแม็กเนี่ยเราก็เป็นพวกเดียวกันแล้วปะ เราก็กระทืบแก๊งได้ใช่ไหมอ่ะแก๊งมันมีสี่สิบแต่เรามีเยอะกว่ามันอ่ะ กลัวอะไรอ่ะเราไม่ได้อยู่ในทีซีด้วยนะ แล้วมีใครจะเสนออีกไหมครับ ตอนนี้ตอนนี้พวกคุณได้งานบ้านกันทุกคนแล้วนะ ฮัลโหล
ขออะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดันอาวุธอย่างนี้ได้ไหม
ก็เฮียแหละครับ อันนั้นเพื่อมึงแล้วไอ้เฮียไม่ใช่เพื่อแม็ก อ่าแล้วก็ตอนนี้มันมีงัดร้านด้วยใช่ไหม งัดร้านใครคลองวะงัดร้านมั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 นทำกันเนี่ยทำกันยังไงอะ
ทีซีคลองครับ
ต้องแก๊งพี่ต้องแก๊งพี่
ต้องแก๊งอย่างเดียวเหรอ
ร้านร้านมันมีสองแบบครับ มันมีของแก๊งกับประชาชนครับ
อืมก็คือประชาชนจะตีกันเองใช่ไหม ทีซีอยู่ไหนไปเรียกทีซีมาหน่อยดิขอคุยทีซีหน่อยดิ ทีซีครับ คือประชาชนสามารถรัดงานแก๊งได้ไหมครับ
ว่ายังไงนะครับ
ประชาชนสามารถรัดงานงัดร้านแก๊งได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
งั้นผมขอสร้างแก๊งใหม่ขึ้นมาแก๊งหนึ่งครับ
นะฮะแล้วยังไงต่อครับ
พรรคเพื่อแม็คครับ สี่สิบคน งัดร้านอ่ะงัดร้านอ่ะ
แล้วใครจะเป็นหัวหน้าแก๊งครับ
เดี๋ยวผมแตกตั้งเองครับ ผมจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะ
ครับผม
อันนี้ได้ใช่ไหม
อ่าถ้าเกิดตั้งแก๊งใหม่เรามาในนามแก๊งพรรคเพื่อแม็คก็ไม่มีปัญหาครับ
ก็ก็รวมกันเป็นแปดสิบคนได้ปะถ้าอย่างเงี้ย
ไม่ได้ครับสี่สิบคนครับ
ไม่ก็คือสองย่อยไงฮะแก๊งย่อยไง
อ๋อ ถ้าไม่งั้นลอง มีชื่ออื่นไหมครับที่เป็น วี สอง อะไรเงี้ย
เพื่อแม็ก วี หนึ่ง เพื่อแม็ก วี สอง และเพื่อแม็ก วี สาม
อืมง่ายดีครับ
อืม
ลุงครับ
ว่าไงครับ
ประชาชนสามารถปล่อยเงินกู้ได้ไหมครับ
ได้เลยครับอนุญาต
ถ้าอยู่พรรคเพื่อแม็คปล่อยได้
พรรคเพื่อแม็คปล่อยได้ครับ แต่ต้องไปลงทะเบียนกับชิโร่ก่อนนะ
ครับอยากลงเงินกู้มาเลยครับแปดแปดศูนย์สามเจ็ดหนึ่งครับ
ได้ไหมครับถ้าอย่างเงี้ยก็คือก็คือเหมือนแก๊งเดียวกันอ่ะแต่แตกแขนงออกไปเยอะๆอ่ะถ้าผมจะเล่นเล่นแอดดง airdrop ก็พรรคเพื่อเหมือนกันอ่ะ ได้ไหม จำนวนคนผมมันเยอะไง
ดอกกลัวไม่ได้
ไม่หมายถึงแบบว่างัดลงงัดร้านเนี้ยเพราะว่าคนผมมันเยอะไงเนี่ยครับไม่พอไม่พออ่ะมันมันมีเยอะอ่ะผมก็เลยต้องสร้างหลายๆหลายๆแก๊งอ่ะ แต่ว่าอยู่ในอยู่ในแก๊งเดียวกันไง ถ้าใครมาตีแก๊งเพื่อแม็กหนึ่งครั้งก็ลุมได้เลยอะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่ามีมีเรื่องคู่กันอยู่แล้วอะ เพราะเราผูกพันก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็การที่จะเปลี่ยนบัตรประชาชนนี้ทำไงครับเปลี่ยนชื่อนามสกุลก็ชื่อนามสกุลเดียวกันก็ได้ปะถ้าอย่างเงี้ย มันก็พ่วงกันหมดเลยอะ
ทุกคนก็นามสกุล
เพื่อแม็ก ใช่
แล้วอย่างนี้ใครจะเป็นผู้นำตระกูลนะครับ
ผมเองครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนนามสกุล
แต่นาม นามสกุลมันได้แค่แปดคนไม่ใช่เหรอครับ
ใช่เหรอฮะมันมีกฎมาแปดคนแล้วเหรอ
ใช่ครับ
แต่นามสกุลผมมีมากกว่านั้นนะ
อ๋อ ถ้าก่อนหน้านั้นอาจจะไม่นับหรือเปล่าครับ
ไม่รู้อะ
จะเปลี่ยนนามสกุลให้ใช้
งั้นไม่เป็นไรครับ
น่าจะเป็นที่แปดคนครับ
อ่าตอนนี้สมาชิกของเราว่าไงบ้างทุกคนมีอะไรจะเสนอเพิ่มไหมตอนนี้งัดบ้านฟรี เหลืออะไรบ้างแล้วก็ปล่อยเงินกู้ เสื้อลุงแม็คปล่อยเงินกู้ได้ แล้วก็อยากจะรบกวนทุกคนด้วยนะถ้าใครไม่ได้ใส่เสื้อลุงแม็คอะกระทืบได้เลยนะ ถ้าไม่ใช่ เจ เค อะ ฝาก ฝากบอกทุกคนด้วย แล้วก็ซื้อหน้ากากมาใส่เราก็จะรวมตัวกันปล้นอย่างเงี้ยสมมุติเรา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 ทำงานคอกหมูอยู่ใช่ไหม แล้วเราเจอเจอคนที่แบบว่าแตกแยกจากเราอ่ะเราก็ฆ่าแล้วก็ปล้นเลยตอนใส่หน้ากากโอเคปะ ถือว่าเราเป็นพวกเดียวกันอ่ะใครอยากปล้นก็ปล้นได้อะไรประมาณเนี้ย
ลุงครับ
ครับว่าไง
ถ้าถ้าเป็นแก๊งที่ไม่ใช่ใส่เสื้อลุงแม็คนะครับ กระทืบเลย
กระทืบเลยกระทืบได้เลย เจ เค หนุนหลังเยอะ
เราอะ
ไม่โดนตีนใช่ไหมครับ
โอเคครับ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน แต่จักรพรรดิไว้ก่อนนะ
อ้าว
จักรพรรดิให้มันทำอะไรไปเถอะ เราเอาแก๊งที่มันเล็กกว่านี้กูก็ไม่ไหวเหมือนกันตอนเนี้ย บ้านกูยังกำอยู่เลย
เหมือนสองสามวันก่อนผมเพิ่งฝันเรื่องแบบเนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ยผมขอไปพักแป๊บนึงแล้วกันครับ
เชิญครับเชิญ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  จะโอเคไหมแบบเนี้ย เราเราจะได้แบบว่าสมมติใช่ป่ะมีคนเข้ามาอย่างเงี้ยแค่ปลอมตัวเข้ามาไอ้เหี้ยก็ไม่มีใครทำอะไรเราได้แล้วนะหมายถึงโจรแม่งมาเนี่ยเราใส่เสื้อลุงแม็คกันหมดอ่ะเราเห็นใครไม่ใส่ลุงแม็คเราก็พร้อมที่จะเล่นมันอยู่แล้วอ่ะนึกภาพออกปะ อย่างนี้ก็ไม่มีโจรแล้วนะเราตัดปัญหาเรื่องโจรไปหมดเลยตอนเนี้ย
เออถ้าโจรใส่เสื้อลุงแม็คเหรอครับ
เออว่ะไอสัตว์น่าคิดว่ะ ไอ้เหี้ย กูลืมคิดถึงเรื่องนี้ว่ะมึงว่าไงวะ
เพื่อแม็ก
ต้องมีทะเบียนราษฎร์หรือเปล่าครับ
จริงครับ
โหกูต้องทะเบียนลากนี่กูต้องทำยังไงวะเนี่ย
เป็นแม็ก วี หนึ่ง วี สอง วี สาม ไหมครับ
ใช่ครับ
ยังไงอะมึง
ครับ
มึงจะเปลี่ยนจริงๆก่อนนามสกุลไอ้สัตว์
ต้องต้องมีแบ่งเขต
ต้องต้องมีต้องมีรหัสลับหรือเปล่า
เออ
โพสครับโพส
อันนี้เราก็ต้องแต่งตั้งหัวหน้าขึ้นมาก่อนเด็กสักคนหนึ่งมึงว่าใครเหมาะสมในที่นี่อ่ะ เอาเป็น
ครับ
ชิวครับ
อ่าเดี๋ยวกูจะเอา เจ เค แล้วกันนะเอาเป๊ปซี่เป๊ปซี่คือหน่วยหนึ่ง โอเคป่ะเป๊ปซี่
ได้ครับ
อ่ามึงแบ่งเป็นกลุ่มเลย อ่าใครว่างอยู่วะเป๊ปไอเป๊ปซี่มึงหาคนว่างมาดิ
อ่า อ่า ไอ
แต่ละหน่วยจะมีสองคนนะ
เอาไอเอาไอแก๊ปมาอยู่กับผมก็ได้ครับ
อ่า แล้วใครอีกที่มันอยู่ตลอดอ่ะ
แก๊ปช่วยกูคิดได้ใครอยู่ตลอดบางว่าเต๋ยปะพวกเต๋ยปะ
ไปเรียกมาให้หมดดิ ก็ถ้าใครแบบเจอแบบเราเราแทงกันเองอ่ะเราก็ฆ่ามันเด็กลุมฆ่ามันเด็กง่ายๆมั้งน่าจะไม่ยากหรอก เราน่าจะเห็นอยู่หรอกเอาจริงๆอ่ะ ต่อให้มันปลอมตัวมาอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวจะแจกพรุ่งนี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ประมาณเที่ยงคืนมารับเงินคนละห้าพันนะ จะแจกทุกคนคนละห้าพัน เหมือนมีเงินเดือนวันละห้าพัน อยากให้ทุกคนสบายอยู่แล้วจะได้ไม่ต้องทำงานเหนื่อย
โคตรดีอ่ะมีเงินเดือนให้ด้วยอ่ะ โคตรดีอ่ะเออ
มีใครอยากเสนออะไรอีกไหมพักเพื่อแม็ก เอ้ยคำนวณนี้สองสามร้อยคนอย่างเงี้ยห้าพันจะเป็นเงินเท่าไหร่วะ
คิดให้ลุงหน่อยดิอ่ะมีมีไฟไอ้นี่ไหม
แสนห้าลุง
เลขาไหม
โอ้สบาย
สามร้อยสามร้อยคนล้านห้าครับ
ล้านห้าครับล้าน
นะมึงคิดไงเนี่ยมึงตกไปเยอะเลยนะ
มึงหายไปสิบเท่าแล้วนะเปิด
มึงหายไปสิบเท่าเลยนะไอ้เปิด
โอเคโอเคศูนย์มันตกไปหนึ่งตัว
โอ้ยผู้นำพัก ราศีจับจ่ายได้อยู่แล้ว ไอ้น้อง
เอาเปลี่ยนเป็นวันละพันละกัน
อ่ะมันลดเยอะจังอะ
หายไปเยอะกันนะลุง
ห้าพัน
หายไปตั้งสี่พัน
หายไปเยอะเลยนะลุง
วันละล้านห้ากูก็ได้ไม่ไหวจ่ายอยู่นะเอาจริงๆอ่ะ เอาเป็นซัปเปิลซัปเปิลก่อนวันเดียว ลองดูว่าจะเป็นยังไงวันพรุ่งนี้
แปลว่าอะไรครับ
ทดลองไงสัตว์
ทดลองทดลองก่อนทดลองทดลองงานก่อน
ลุงครับแล้วหน่วยแล้วหน่วยหนึ่งมันจะมีอยู่กี่คนครับ
อ่าเดี๋ยวให้ ฝ่ายฝ่ายนั้นจัดการแล้วกัน แล้วก็มึงแตกแตกตั้งหัวหน้าหน่วยขึ้นมาด้วยนะ ไอ้แป๊บ
ได้ครับได้ครับ
หัวหน้าหน่วย โอเค ทุกคนแยกย้าย ตามนั้นนะ ถ้ามึงไม่เจอใครใส่เสื้อนี้กระทืบได้เลย แล้วปล้นมันมา
ครับผม
ผมเสียวมัน
พูดอ่ะอย่างนี้
ปล้นดีกว่า
เออคุณแป๊บซี่ครับ
หวานเจี๊ยบเลย
มันละทีเนี้ย
กีกี้บุกเมืองมึงดู มึงดูมันเดินกันดิ มึงดูมันเดินกันดิ
ไม่ลุงก็เขาจะไม่กระทืบผมเหรอ
พักพักแทงเจอต่ออีกเรียบร้อย
ลุงก็ถ้าเขากระทืบผมกลับอ่ะลุง
ใครกระทืบมึง
ถ้าเกิดว่าผมไปกระทืบเขาแล้วเขากระทืบกลับอ่ะ
มึงมาบอกพวกกูเดี๋ยวพวกกูเคลียร์ให้พักเพื่อแม็กกูทำเพื่อพวกมึงทุกคนอยู่แล้ว
แทงแทงนายก
ผมจะมีแล้วผมจะได้กลับมาบอกลุงไหมเนี่ย
มึงได้กลับมาอยู่แล้วไอ้เหี้ยไม่ตายหรอกไอ้สัตว์
อ๋อโอเคครับ
ไอ้เซิร์ก มาดิ
เอ้าไอ้แท็กมึงก็เข้าลัทธิพักเพื่อแม็กด้วยเนี่ย
กองทัพอะไรนี่นี่
เดินไปดูประชาชนก็ตื้อมึงไงอ่ะลุงมาถามว่าถ้าแก๊งอินเวดเขาไม่ใส่เนี่ยจะโดนไหม
ไม่โดนเพราะว่ากูไม่ทำสี่จักรพรรดิ
อ่ะแล้วลุงจะไปแยกออกยังไงอ่ะถ้ามันใส่ชุดนอกกันอ่ะ
ก็ฆ่าก่อนไง
ครับมันใส่ชุดแก๊งใช่ไหมครับ
เออมันก็ต้องบังคับมันใส่ชุดแก๊งอ่ะ
เออถ้าใส่ชุดแก๊งก็น่าจะไม่โดนและชุดนอกไม่เหลือแน่กีกี้รอเซ็ตจออยู่เนี่ย
กันลานปะได้โพสมีใครไม่รู้บ้าง
ไม่ลุงแล้วถ้าคนที่มันใส่ชุดแบบเราอะที่มันเนียนปลอมตัว
เอาละแล้ววันนี้เพชรฟ้าจะราคาลงก็วันนี้แหละ
มาเซิร์ก
ระเบิดนะ
เพชรฟ้าราคาลงเว้ย
ตาเสื้อแม็ก ลุงไปว่ะชอบ
อะไรนะ
ใช้ชีวิตแบบลุงอ่ะมันตื่นเต้นเนี่ยมันมีอะไรใหม่ตลอดเวลาเลยอ่ะชอบ
เรียกจุกก่อนดิ
ไอ้เหี้ยจุกมันบอกว่ามีไฟซ้อมเทรนนิ่ง
คุยอะไรกันบ้างครับ
มันไปซ้อมเทรนนิ่ง มันพูดแบบอย่างงี้
ไอ้ลูกชิ้นคุกเข่าดิ
ไอ้จุกอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ไปไปอยู่กับไปอยู่กับลุงได้ไหมครับ
เออลุงแล้วกับตำรวจอะลุง
มึงก็ระวังมันหน่อยดิเฮียมันก็ต้องอยู่ในกฎหมายอ่ะ